สวัสดีค่ะ วันนี้มีรวมมาตรการของธนาคารออมสินนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก covid-19 ค่ะ โดยข้อมูลนี้นะคะ อัปเดตล่าสุดเลยก็คือวันที่ 24 กรกฎาคมค่ะ มาตรการแรกนะคะก็คือมาตรการพักชำระหนี้และดอกเบี้ย ยาวไปถึงเดือนธันวาคม 2563 ค่ะ นับว่าเป็นข่าวดีนะคะ เพราะตอนนี้ธนาคารออมสินเนี่ยเตรียมขยายมาตรการพักชำระหนี้ยาวไปถึงสิ้นเดือนธันวาคม 2563 ค่ะ เพราะว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก covid-19 เนี่ยก็ยังคงมีอยู่ทำให้หารายได้มาเพื่อสู้หนี้ไม่ไหวนะคะ ซึ่งจะออกเป็นออปชันให้เลือกค่ะว่าจะพักชำระหนี้ลักษณะไหนจะพักเงินต้น หรือจะพักดอกเบี้ย หรือจะพักทั้งสองแบบนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีลูกค้าที่มาพักชำระหนี้กว่า 3.10 ล้านรายแล้วนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการจะเข้าร่วมมาตรการนะคะ ก็ขอให้ไปตรวจสอบรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆเนี่ยที่เว็บไซต์ gsb.or.th นะคะ หรือติดต่อ call center ที่ 1115 ค่ะ โครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือ Soft Loan นะคะ สำหรับผู้ประกอบการเนี่ย ก็ได้ปล่อยวงเงินออกไปแล้ว 150,000 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ให้กับผู้ที่มีคุณสมบัติตามที่กำหนดไปแล้วกว่า 14,000 กว่ารายนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังจะปล่อยสินเชื่อก้อนใหม่ออกมากว่า 100,000 ล้านบาทสำหรับกลุ่มท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังกำลังพิจารณา สำหรับคุณสมบัตินะคะก็คือต้องเป็นผู้ที่ประกอบธุรกิจการเงินที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน non bank นะคะที่ให้บริการสินเชื่อแก่ลูกหนี้รายย่อย ก็จะเป็นพวกสินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล leasing เช่าซื้อรถจักรยานยนต์เช่าหรือสินเชื่อทะเบียนรถนะคะ ในรอบปี 62 เนี่ยจะต้องมีกำไรสุทธิจากการดำเนินกิจการด้วยนะคะ แล้วก็มีกำหนด NPL ไม่เกิน 5% นะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัส โควิดทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ แล้วก็ต้องมีมาตรการพักชำระหนี้เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้นะคะในวงกว้างที่ชัดเจนนะคะ และวัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อที่จะเพิ่มสภาพคล่องให้ผู้ที่ประกอบธุรกิจนะคะให้สามารถช่วยเหลือลูกหนี้ของตัวเองได้นะคะ สำหรับประเภทสินเชื่อเงินกู้ระยะยาวนะคะ จะเป็นจำนวนเงินกู้ที่ให้สูงสุดไม่เกินรายละ 5,000 ล้านบาท โดยจะพิจารณาตามความสามารถและความจำเป็นของกิจการ โดยกำหนดให้กู้ได้ไม่เกิน10%ของพอร์ตสินเชื่อของผู้กู้แต่ละรายณสิ้นเดือนก่อนการอนุมัตินะคะ สำหรับระยะเวลาก็จะให้ เป็นระยะเวลากู้ 2 ปี อัตราดอกเบี้ยก็เท่ากับ 2% ต่อปีนะคะ อัตราดอกเบี้ยกรณีผู้กู้ออกจากโครงการนะคะ และอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดนัดไม่ชำระเนี่ยให้เป็นไปตามโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจาก covid-19 ค่ะสำหรับหลักประกันการกู้เงินเนี่ยให้มีหลักประกันเช่นสิทธิเรียกร้องจากลูกหนี้ของผู้กู้หรือพอร์ตลูกหนี้นะคะ วงเงินโครงการก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 ล้านบาทนะคะ เป็นโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำซอฟท์โลนสำหรับผู้ประกอบธุรกิจค่ะ และระยะเวลาโครงการเนี่ยก็สามารถยื่นขอสินเชื่อกับธนาคารได้ตั้งแต่ ที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติเห็นชอบจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 หรือจนกว่าจะเต็มวงเงินของโครงการที่ให้มานะคะ เงื่อนไขอื่นๆเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะ สำหรับผู้ประกอบการนะคะที่สนใจโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปกรอกข้อมูล ที่ www.gsb.or.th นะคะ แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center 1115 ได้นะคะสำหรับหน้าตา ของหน้าที่กรอกหรือ SME นี่ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ และสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ วงเงิน 10,000 บาท ที่ธนาคารเนี่ยได้เปิดตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนจนถึงปัจจุบัน ก็ยังสามารถขอสินเชื่อดังกล่าวได้อยู่นะคะ จนกระทั่งถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 หรือจนกว่าวงเงินจะเต็มนั่นเองนะคะสำหรับคุณสมบัติก็คือต้องเป็นผู้ที่มีที่อยู่อาศัยแน่นอน มีรายได้ไม่เกินเดือนละ 30,000 บาท เป็นชาวไทยนะคะ อายุ 20 ปีขึ้นไป ทั้งนี้เมื่อรวมอายุผู้กู้แล้วก็กู้แล้วต้องไม่เกิน 70 ปีนะคะ ผู้ประกอบอาชีพอิสระนอกภาคการเกษตร เช่น พ่อค้าแม่ค้ารับจ้างทั่วไปเนี่ย ขับแท็กซี่มัคคุเทศก์เป็นต้นนะคะ และที่สำคัญก็คือต้องได้รับผลกระทบจากโควิดค่ะ สำหรับวงเงินสินเชื่อก็จะอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ แล้วอัตราดอกเบี้ยก็จะเป็นแบบ flat rate นะคะ คือ 0.10% ต่อเดือน หลักประกันเนี่ยคือไม่ต้องมีหลักประกันนะคะ การชำระคือระยะเวลาเงินกู้เนี่ยก็คือไม่เกิน 2 ปีปลอดการผ่อนชำระหนี้ใน 6 งวดแรกนะคะ เริ่มชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ยในงวดที่ 7 นะคะ โดยจะหักจากบัญชีของเงินฝากของผู้กู้นะคะ ระยะเวลาสินเชื่อเนี่ยอนุมัติจะสิ้นสุดวันที่ 30 ธันวาหรือจนกว่าจะครบวงเงินของโครงการก็คือ 20,000 ล้านบาทนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมกับโครงการนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลที่ gsb.or.th เช่นเดิมค่ะ หน้าตาของ เงื่อนไขก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ โดยท่านสามารถอ่านเงื่อนไขให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยไปกดยอมรับ แล้วก็กดเข้าไปลงทะเบียน เพื่อที่จะขอรับสินเชื่อฉุกเฉินจากธนาคารได้เลยค่ะ และสำหรับสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ ที่เป็นวงเงิน 50,000 บาท ที่ธนาคารเนี่ยได้เปิดมาตั้งแต่ 15 เมษายนนะคะ ตอนนี้ลงทะเบียนจนเต็มวงเงินไปหมดแล้วนะคะ ทางธนาคารเนี่ยจึงขอปิดระบบการลงทะเบียนสำหรับ ผู้ที่มีรายได้ประจำเนี่ยชั่วคราวนะคะ แล้วจะหาวิธีการออกวงเงินใหม่มาช่วยเหลือประชาชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าชอบสาระดีๆก็กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ และถ้าคุณชอบ คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ